วันนี้ไฟไหม้ศาลแม่เนียงแม่น้อม
อืม
ชุดแก้บนถูกเผาเกลี้ยงเลย
อืม
ตะลึงเขาบอกอ้าวทำไมรูปปั้นเจ้าแม่ยังปลอดภัยอยู่ชุดไทยชุดเธอที่คนเอามาถวายเนี่ยถูกเผาเกลี้ยงนะฮะเจ้ามือเขาบอกว่าที่ไฟไหม้เนี่ยเพราะอะไรรู้ไหม งวดที่แล้วให้เยอะไป
ฮะ
เนี่ยงวดที่เมื่อวานนั่นแหละ
อืม
งวดที่แล้วเนี่ยให้เยอะไป
ให้เยอะคือหมายถึง
เออ
คนถูกเยอะ
อืม
เจ้ามือก็เลยเผาเลย
โอ
วาย้
ย
เขาว่ากันว่า คือวันนี้นะฮะรองสารวัตรสอบสวนสภ.เมืองราชบุรีเนี่ยรับแจ้งว่าเกิดเหตุไฟไหม้ศาลแม่เนียงแม่น้อมอยู่บริเวณทางโค้งเพชรเกษมนะฮะสายเก่าท่าราบเจ็ดเสมียนหมู่3จึงรีบไปตรวจสอบพร้อมด้วยมูลนิธิประถมบรมราชานุสรณ์โดยที่เกิดเหตุเนี่ยนะพบเพลิงกำลังโหมลุกไหม้เต็นท์พลาสติกฮะที่ตั้งอยู่บริเวณหน้าศาลแม่เนียงแม่น้อมเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็ดับเพลิงกัน เนาะชาวบ้านในพื้นที่เนี่ยก็ต้องช่วยกันเพราะว่าเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจอะว่า
อืม
อ๋อ
เวลาหวยจะออกก็ต้องมาพึ่งแม่เนียงแม่น้อมเนี่ยแหละ จากการตรวจสอบคือเนื่องจากตอนใกล้ๆวันหวยออกนะ เต็นท์จะเยอะ
เต็นท์อะไร
เต็นท์ไว้คนแก่บนแก่อะไรเงี้ยมี 5-6 หลังเนี่ย
อ๋อ เออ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 
แล้วก็ชุดไทยอย่างเดียวเนี่ย
อุ้ยนี่อะไรเนี่ย
หนุ่มถามเพื่อปัญญาอ่อนถามเพื่อคอนเทนต์หรือถามไม่รู้
ฮะ เอาทำไมอ่ะ ผมก็ถามไม่ได้หรอกเสือผมก็บอกเสือไง
เสือแต่มันมีขายเยอะเลยเธอ
เสือขาวไก่แล้วก็ช้างเห็นไหมล่ะ
นะซึ่ง
เออนี่อะไร
ชุดไทย
นั่นไง
ไม่หมดเลย
ไหม้ไปเกือบ 3,000 ชุดเธอ
โอ้โหเยอะมากอ่ะ
ไอ้แม่
3,000 ชุด
3,000 ชุดเยอะมาก
คนมาถวายไว้อะโต๊ะเครื่องแป้งสิ่งของต่างๆที่ชาวบ้านนำมาแก้บนเนี่ยถูกเพลิงไหม้เสียหายเกือบทั้งหมดซึ่งที่ทำให้ชาวบ้านประหลาดใจแม่
โอ้
ตัวเรือนศาลแม่เนียงแม่น้อมเนี่ย นี่
อืม
ถูกไหม้หมดเลยนะเพราะเป็นไม้ แต่รูปปั้นจำลองแม่เนียงแม่น้อมไม่ได้รับความเสียหายแต่อย่างใดเลยฮะ
อืม
วาย
ยังอยู่ดีอยู่เลยชาวบ้านที่ทราบข่าวเนี่ยก็แบบแม่ฉันนึกแล้วว่าจะต้องโดนเผา เพราะงวดที่แล้วฉันถูกกันเยอะ
ทำไม
ถูกใช่ไหมล่ะ
อืม
โอ้ ไม่เผาเลยเหรอแม่
แสดงว่านี่หวยเพิ่งออกไป
หวยเมื่อวานนี้ไง
วันที่ 1 ค่ะ
เมื่อวานออกไปโดนเผาเลย
ถูก
โอ้
สาเหตุฉันมั่นใจเลยชาวบ้านก็บอกนี่เขามากันใหญ่เลยนะฮะ อาจจะเกิดจากเจ้ามือหวยเนี่ยแค้นว่าศาลเนี่ยให้หวยแม่นไป
โอ้โห
จนทำให้มีชาวบ้านเนี่ยถูกเลขเป็นจำนวนมากโดยไม่เชื่อว่าเพลิงไหม้เนี่ยเกิดจากธูปเอาแต่เขาไม่คิดกันนะว่าจุดธูปเยอะไปแล้วมันธูปแก้บอลหรือเปล่า
เออ
เอาเพราะเขาต้องมาแก้กันอืม
มันก็เป็นไปได้นะ
อืม
แต่สมมติก็รู้ว่าศักดิ์สิทธิ์แล้วใครจะกล้าเผาแล้วเอาจริง
โอ้ยก่อนหน้านี้ก็มีศาลทางนั่นไงที่ก็โดนเผาไปอ่ะ
อ๋อเหรอ
โอ
ก่อนหน้านี้ที่เป็น้ข่าวใช่ไหมคะ
ย ใช่ที่ตอนแรกเขาไปอะไรนะ ศาลที่ศาลอะไรศาล
แถวแถวระยองจันทบุรีป่ะ
เออไม่แถวแถวธนบุรีที่จะไป สนามบินอุตภเปาอ่ะ ตรงนั้นอ่ะก็มี
แถวแถว
อ๋อ
นั่น
ที่เขาเอาแบงก์กาโม่อะไรมา
อ๋อ
ทำอะไรนั่นน่ะ แล้วพอแบบถูกกันบ่อยๆก็โดนเผา <laughs> โดนย้ายโดนอะไรนะ
แต่ปรากฏเขาบอกเนี่ยชาวบ้านเขาก็มั่นใจว่าเนื่องจากชาวบ้านถูกกันมาหลายงวดแล้ว
ค่ะ
ให้แม่นมาหลายงวดแล้ว
อืม
อืม
ก็เลยเนี่ยแหละเจ้ามือหวยนี่แหละเป็นคนจุดแน่นอน
อืม
แต่ลืมคิดไปว่าจุดธูปเยอะๆมันก็มีโอกาสทำให้เกิดไฟไหม้ได้นะ
โอ้ชุดไทย 3,000ชุด
ธูปเทียนอ่ะ
นี่ไงแม่
เยอะมากเลยนะคะ
ถูก สำหรับศาลแม่เนียงแม่น้อมเนี่ยตามประวัติ คือท่านมีชีวิตเมื่อก่อนนี้ก่อนท่านเสียชีวิตเนี่ยท่านได้เป็นนางรำ
ค่ะ
แล้วนางเป็นใคร
ก็นี่กำลังจะเล่า
เอาโอเคฉัน
เมื่อก่อนเขาเป็นนางรำ
แล้วไง
แล้วเขาไปทำการแสดงแต่ขณะเดินทางกลับรถเกิดเสียหลักหลุดโค้งตรงจุดดังกล่าวเขาเสียชีวิตตรงนี้
อุ้ย เหรอ
ก็เลยมีการตั้งศาล
สองท่านนี้ใช่ไหม
ถูกไม่ใช่ฉันไม่รู้ว่าวิญญาณตัวจริงเขาเป็นยังไงหรอกนะนี่คือรูปปั้นเสมือนจริง
ชื่ออะไรนะ
แม่เนียงแม่น้อม
แต่นี่ คนซ้ายมือเป็นผู้ชายผู้หญิงเนี่ย
หนุ่มไปเธอไปเหอะราชบุรีไปถามเขาเนาะ
ว้าย
ผู้ชายหรือผู้หญิงนี่ผู้หญิงใช่ไหม ใช่ป่ะ
ค่ะ
ไม่รู้
ผู้หญิงหรือผู้ชายเนี่ย
ผู้ชายหนึ่งผู้หญิงหนึ่งเหรอมั้ง
อ้าวจะเป็นแม่เนียงกับแม่น้อมได้ไงอ่ะ
ก็ไม่เคยไปนะหนุ่มเนาะ
อ๋อ
วันนี้ search ขึ้นเดียวนะแม่นี่ไง
นะประวัติเขาเป็นยังไงไหนเล่าสิแม่เนียงแม่น้อมเขาบอกว่าเมื่อก่อนเป็นแบบคณะนางรำหรืออะไรอย่างเงี้ยแหละแล้วเดินทางไปทำการแสดงตอนเราจะกลับมาปรากฏเกิดอุบัติเหตุตรงนี้แล้วก็เสีย
มีไหม
อืม
ชีวิตตรงนี้ก็เลยต้องตั้งศาลให้เนื่องจากมีคนเจอกันบ่อยๆ
ค่ะ
เขาก็เลยเรียกว่าแม่เนียงแม่น้อม
แต่ว่าอันศาลคนอื่นอันเดิมที่เคยเป็นข่าวเนี่ยก็มีการสร้างขึ้นมาใหม่
เนี่ยโอ้ยแค่พิมพ์แม่เนียงก็มาเลยนะเนี่ย
สงสัยศาลนี้ก็เดี๋ยวน่าจะต้องมีใครมาสร้างใหม่อีกเนาะ
แม่เนียงเสียชีวิตชาวบ้านจึงตั้งศาลแม่เนียงขึ้นเป็นศาลเล็กๆไม่ใหญ่
นี่แล้วก่อนหน้านี้ปี61
เออ
ไหนเล่าสิ
ปี 61นี่มีนี่นะ ปี61เนี่ยเขาบอกว่าวันที่30พฤศจิกายนปี61ชาวบ้านผู้ใช้เส้นทางถนนเพชรเกษมสายเก่าช่วงเข้าบริเวณหมู่3ตำบลท่าราบที่อำเภอเมืองจังหวัดราชบุรี
อืม
แวะเวียนไปกราบไหว้ขอโชคลาภจากศาลแม่เนียงแม่น้อมซึ่งตั้งอยู่บริเวณถนนทำให้บริเวณศาลทั้งภายในภายนอกเนี่ยเต็มไปด้วยชุดไทยหลากหลายสีซึ่งมีมากกว่า100ชุดนะฮะแล้วก็มีรูปปั้นนางรงนางรำน้ำแดงพวงมาลัยทั้งใหญ่และก็เล็กวางจนเต็มศาลไปหมดเลยนะฮะซึ่งภายในศาลเนี่ยก็มีรูปปั้นเป็นผู้หญิงแก่นั่งอยู่ภายในศาลทั้งหมด4รูปด้วยกัน ทีเนี้ยตอนนั้นเนี่ยในปี61เนี่ยนะก็มีชาวบ้านชาวช่องเนี่ยเขาเปิดเผยบอกว่าแม่เนียงเนี่ยหรือว่าย่าเนียงเนี่ยนะเป็นชาวบ้านที่อยู่ที่บ้านบางลี่ที่ตำบลท่าราบเป็นนักเต้นรำวง
อ๋อ
อืม
ขณะที่จะไปเต้นรำวงแต่ว่าบังเอิญอย่างที่มดดำบอกเลยฮะเกิดอุบัติเหตุบริเวณโค้งใกล้กับที่ตั้งศาลปัจจุบันทำให้แม่เนียงนั้นเสียชีวิตชาวบ้านเนี่ยก็เลยตั้งศาลแม่เนียงขึ้นมาเป็นศาลเล็กๆไม่ได้ใหญ่เหมือนปัจจุบันนี้นะแต่ว่าต่อมาในบริเวณดังกล่าวเนี่ยเกิดอุบัติเหตุรถของทหารคนหนึ่งยศร้อยเอกมาคว่ำและถูกไฟคลอกตาย
อืม
ญาติก็เลยมาตั้งศาลบริเวณใกล้กันแต่ต่อมาชาวบ้านน่ะได้ร่วมกันสร้างศาลใหม่ขึ้นมาโดยเชิญทั้งผู้กอง
อืม
และก็แม่เนียงให้อยู่ในศาลแห่งนี้ด้วยกันซึ่งก็สร้างนานหลายสิบปีแล้วนะส่วนความศักดิ์สิทธิ์ที่เรื่องลือกันก็คือใครที่จะเข้าไปรับการเกณฑ์ทหาร
ใช่ อ่า
จะมาบนที่นี่
อืม
มาขอพรที่ศาลแห่งนี้ว่าหากไม่ถูกเลือกให้เป็นทหารจะนำรำวงแล้วก็กลองยาวเนี่ยมาแก้บนซึ่งก็มีหลายคนเนี่ยประสบความสำเร็จนะแล้วก็นำของที่บนบานศาลกล่าวเนี่ยเอามาให้ ก็คือเรียกว่าแก้บนนะครับหรือบางคนเนี่ยก็มาขอโชคลาภแล้วได้สมใจก็กลับมาแก้บนทำให้บริเวณศาลเนี่ยเต็มไปด้วยสิ่งของเยอะแยะมากมายที่ชาวบ้านเนี่ยเขามาวางไว้ให้ซึ่งชาวบ้านก็เลยตั้งตรงนี้เนี่ยตั้งชื่อบอกว่าชื่อแม่เนียง
อืมอืม
อ่า
แม่น้อมถามว่าเพราะอะไรเพราะหลังจากนั้นเนี่ยแม่น้อมนะฮะซึ่งชาวบ้านบอกว่าเป็นน้องสาวของแม่เนียม
เออ
แม่เนียง แม่น้อมเนี่ยเสียชีวิตที่หลังแล้วก็เลยนำมาอยู่คู่กันที่ศาลแห่งนี้ ก็เลยตั้งชื่อเป็นศาลแม่เนียงและแม่น้อม
อืม
หลังจากนั้นผู้กองก็ไม่มีใครพูดถึง ก็จะพูดถึงแม่เนียงกับแม่น้อมเพราะก่อนหน้านี้มีการเอาอัญเชิญศาลของผู้กองที่รถคว่ำมาอยู่ตรงนี้ด้วย
ผู้กอง
มาอยู่ตรงนี้ด้วย
เนี่ยนะครับเขาบอกว่าหลังจากนั้นเนี่ย เคยมี คนนะเป็นผู้หญิงคนหนึ่งอายุ62ปี
เออนี่ไง
ซึ่งเป็นชาวบ้านแถวนั้นเขาบอกในครั้งนั้นเนี่ยนะฮะจู่ๆเนี่ยตอนกำลังว่าอยู่มีอาการคล้ายคนเป็นลม
อืม
เออ
จากนั้นล้มลงไปกับพื้นพร้อมกับส่งเสียงร้องสั้นใส่หัวไปมา
เข้าทรงเหรอเธอ
บอกอึดอัดอึดอัดจะแย่อยู่แล้ว ของข้างในมันเต็มไปหมดเลยกูอึดอัดโว้ยอยากให้มันโล่งๆบ้างเสื้อผ้าก็อยู่เต็มไปหมดโว้ยแล้วก็ร้องไห้สะอึกสะอื้น
อืม
แล้วยังบอกอีกว่าอยากอยู่อย่างสบายกูอยากมีลมพัดเข้ามาเย็นๆมีเสื้อผ้าแน่นไปหมดเลยเอาออกบ้างได้ไหม
เขาเป็นอะไรเธอ
เอาไปบริจาคบ้างก็ได้ ชาวบ้านที่แวะเวียนไปขอเลขเด็ดตะลึงนะแล้วบอกเนี่ยแม่เนียงหรือแม่น้อมมาเข้าร่าง
ต้องหยุดเอาชุดไทยไปเพราะแม่เนียงแม่น้องไม่ได้ตายตอนสมัยเมื่อก่อนเนาะเขาก็ต้องใส่เสื้อผ้าเหมือนเรา
ก็เป็นนางรำก็เลยอาจจะคิดว่าแบบอยากใส่ชุด
เธอ
ฮะ
ไทยอย่างนี้หรือเปล่า
ต้องหยุดชุดไทยเนาะแม่เนียงแม่น้อมเนาะ
มันก็เลยเป็นนี่แหละเป็นเชื้อเพลิงอย่างดีไหมเนาะ
ก็เนี่ย
ไม่ใช่ชุดไทยอ่ะเอาไปให้คนอื่นต่อแล้วใครจะใส่ชุดไทยกันล่ะเธอ
3,000 ชุดเมื่อกี้
เยอะมากเลยค่ะเรียงกันเป็นตับเลย
ถูกเราต้องเอาเป็นชุดธรรมดาให้แม่เนียงแม่น้อม
อ๋อ
หรือเปล่าเพราะนางไม่ได้ตายเมื่อก่อนนางตายปีไหนเธอ
เอา
ฉันลืมไปเมื่อกี้เธอเล่า
ไม่รู้
ก็ที่เธอบอกไง
ไม่ใช่เขาบอกในนั้นมีบอกไหมแองจี้
ก็
ปีไหน
อุบัติปีที่เสียใช่ไหมคะ
เขาไม่ได้บอกนะเขาไม่บอกปีที่
ไม่ได้บอกแม่
แต่ก็ยุคปัจจุบันนี้ถูกต้องไหมล่ะ
เสีย
ใช่ไม่นานมานี้เลยแม่
แม่เนียงแม่น้อม
เดี๋ยวต้องมีศาลใหม่แน่นอนเลยอันเนี้ย
เออ
ศาลใหม่ต้องมา
มาแน่ๆ
ผมต้องทำ
ใช่
ฮะ ก็ต้องทำอ่ะเนาะแล้วเขาเผาอ่ะ
ผมจะพูด มีคนตรงมาแล้วนี่
บอกว่า
บอกว่า พอพูดถึงศาลนึกถึงระบำไก่เลย
เอาอีกละ
มันเดี๋ยวก่อนใจเย็นดิ
หูยเนี่ยเขาพูดกันจนลืมจน
วันนั้นที่เต้นไปแล้วที่นี่ไงใส่หัวไก่แล้วเต้นไปใช่ป่ะแองจี้
พี่ไม่ได้ยืนพี่นั่งอ่ะ
แต่เขาไม่นับอะเขาบอกว่ามันไม่ดูไม่เหมือน
นั่นแหละ
อ๋อ
การเต้น
ลำไปแล้วลำไปแล้วนั่นแหละ
ดูสิ
มันเหมือนกายภาพเขาบอกเงี้ย
เหมือนทำกายภาพอยู่ที่
ดูดิ
เออ
เก้าอี้
ตั้งแต่อีเจี๊ยบทวงจนอีเจี๊ยบมันไปแล้วอ่ะ
กำลังจะพูดเลยว่าดูสิ
คือเขาไปไหนอะพี่
คุณพี่เจี๊ยบ
ตายไปแล้วเจี๊ยบตายแล้ว
เหรอ
สู่สุคติสู่ขิตไปแล้ว
แล้วเขาจะมาตอบโต้พี่ยังไงเนี่ยถ้าพี่พูดไป
คนเราก็ไปง่ายไปได้เนาะ
ทุกวันนี้ที่มา
แบบนี้อยากรู้
พิมพ์ไว้นะ มันเป็นสัมภเวสี
เลยไม่รู้ว่าเขาเป็นใคร
หิวอยากให้ตั้งกระทง ก็แวะเวียนมาลงบ้างพูดแกวะนู่นแกวะนี่แซะนู่นแซะนี่มา
แล้วใช้ชื่อว่าอะไรคะ
ก็ชื่ออีเจี๊ยบนั่นแหละ
อ๋อ
ก็คือในเพจของมันนั่นแหละ
มาทักทายบ้างอ๋อ
นานๆก็มาลงทีหนึ่ง หิวไงอยากให้ตั้งกระทง
โตดูไปแซวกันอ้าว นี่
ไก่ทำไม
ไม่พอพูดถึงไก่ไงแล้วก็
ระบำไก่อยู่ไหนคนถามระบำไก่อยู่ไหน
ใช่คนรอระบำไก่จากพี่หนุ่มนะ
เต้นสิหนุ่มเต้นเหมือนแองจี้สอน
เออได้อยู่พี่หนุ่ม ระบำไก่พี่หนุ่มมาแล้ว
บ้า
ดังกว่านี้หน่อยเอาเพลงดังหน่อย
โหเราเนี่ย เออเออเออ เออ
ไม่ยืนซะหน่อยเหรอพี่ไม่ยืนซะหน่อยเหรอ
ต้องยืนหน่อยพี่ต้องโชว์กางเกงขาสั้นนิดนึง
เขาบอกไม่ยืนซะหน่อย
บอกจริงนะ
เอ้า
เมื่อกี้เอาแอลกอฮอล์ฉีดกูหายใจไม่
หายใจออกไหมพี่
แอลกอฮอล์ มันหัวมีแต่แอลกอฮอล์ทั้งนั้นเลย
นี่ คนรอระบำไก่พี่เยอะจริงๆ
ก็นี่ไง
อันนี้คือระบำนี่คือถือว่าระบำแล้วเหรอ
เต้นไปแล้วไงจบดิเจี๊ยบต้องจบในเจี๊ยบเรียบด่วนเต้นไปแล้วนะ
เดี๋ยว จบที่ตรงนี้เลย
เขาไม่จบเขาบอ
จบแล้ว
โอ้
กว่า
เต้นแล้วระบำ
อยากเห็น
เดี๋ยวนะพี่หนุ่ม
ไก่ จบแล้วไอ้เจี๊ยบเรียบด่วน
ไหนดูแฟนคลับเขียนว่าอะไร
ฟังอยู่จบแล้วนะเต้นแล้วนะ
เออ
ถูกไหมมดดำนี่เมื่อกี้เต้นมาระบำไก่ป่ะเมื่อกี้
อันนั้นเรื่อง
มันเต้นพี่เขาบอกว่ามันไม่ใช่ระบำค่ะ
จบนะ
ตอนนั้น
ระบำคือเป็นการอย่างนี้แต่เมื่อกี้คือเต้นไก่
เธอเมื่อตอนนั้นเธอพูดว่าอะไรเรื่องโควิดนี่แหละเนาะ
เออ
ไม่ใช่เรื่องของเรื่องตอนนั้นพี่เหมียวอ่ะแกพูดขึ้นมาในรายการนี้เลย
อ่า
แกบอกว่าเนี่ยถ้าเกิดโควิดลดนะก็ไปเล่นระบำไก่สิบอกโอเคได้ถ้าเกิดเดี๋ยวลดเดี๋ยวจะไปเต้น
ก็มันไม่ลดไงตอนนี้มันเพิ่มขึ้นมาแล้วไง
อ่า
ไม่แล้วก็ลดไงพอลดเสร็จปุ๊บ
มันมีช่วงรถ
พอลดจริงแต่ผมยังไม่ได้ไปเต้น เขาก็บอกว่าเนี่ยเป็นแล้วก็ขึ้นมาใหม่ก็บอกเป็นเพราะว่ามึงไงยังไม่ได้ไปเต้น
อ๋อ
อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ย
อันนี้พี่เธอก็ถือว่าพี่เต้นแล้ว
หลังจากนั้นอีเจี๊ยบเรียบด่วนก็ขยี้ผมมาตลอดเลย
อืม
ก็ไม่ได้พี่หนุ่มเต้นวันนี้ยอดอาจจะลง
คือเมื่อไหร่มีพูดถึงไก่
ฮะ
ถ้ายอดลงพี่ต้อง
โอ้เชื่อว่ายอดไม่ลงหนู <laughs> ยอดไม่ลงแต่มันไม่แรง
ต้องรอดู คุณหมอบอกว่าอยู่ว่ายอดมันจะขึ้นไปอีก
<laughs> ยอดไม่ลงแต่มันไม่แรงอย่าไปกลัว ก็คือให้ระวังตัวแต่อย่าไปตื่นตระหนก
อืม